กล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เกลือนิดหน่อยกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ กล้วยทับอร่อยอร่อยใส่เกลือนิดหน่อยกล้วยทับกล้วยทับอ่าเอาปรบมือให้หน่อย ก็จะมี ตัวผู้กับตัวเมีย <laughs> หันหน้าเข้าหากัน แล้วทำท่าประกอบเพลงอ่ะ บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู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  อ้าวนี่คือวิดีโออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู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 อ้าว เอาปรบมือให้หน่อยครับวิดีโอของเราประจำที่ อ้าวต่อไปซุ่มเฮาได้ไหมซุ่มเฮาได้เพลินอะไรไม่เกินเมียงูบาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูลูบได้คำได้ลูบได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แย่รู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 เอาให้เข้าไปคู่หนึ่ง อ่าแสดงได้ดี